เอาละครับ และในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาแนะนำรีวิวตัวละครในอัปเดต 8.0 นะครับผมซึ่งตัวละครที่พี่สิบจะมารีวิวตัวนี้ได้แก่ Rob Lucci นะครับ เป็นตัวละครระดับ Secret ครับทุกคน ซึ่งตัวละครตัวนี้สามารถหาได้จากตู้แบนเนอร์นั่นเองนะครับ buff ที่จะมารีวิวก็จะเป็นโอบวกทุกช่องนะครับผมแล้วก็จะเป็น 0.1 นั่นเองนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจทำไม Rob Lucci ไม่มีหน้าตานะครับผมเขาหลบในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับผมและไม่ต้องตกใจนะครับ หัวเถิกนะครับ <laughs> ก็พี่สิพยายามจะกั้นขำนะกั้นขำไม่ไหวจริงๆทุกคน หัวเถิก โอ้ยปะเราข้ามในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาวันไปดีกว่าครับอ่ะตัวละครตัวนี้ครับผมสามารถหาได้จากแบนเนอร์ DY Banner ครับผมซึ่งจะใช้ในตัวของดอกไม้นะครับผมในการสุ่มนั่นเองนะครับผมดอกไม้สามารถหาได้จากการลงประตู portal นั่นเองนะครับผมเนี่ยลงประตู portal ปุ๊บก็จะมีโอกาสได้ดอกไม้แล้วก็เอามาสุ่มได้เลยนะครับผมโอเค เรามาดูในเรื่องของ detail ตัวละครตัวนี้ดีกว่านะครับผมว่าทำอะไรได้ passive อะไรยังไงนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นธาตุโดมินิกนะครับผมตัวละครระดับ Secret นะครับจะมี skill แค่2 skill นะครับผม skill ที่1นะครับผมชิเกนมาพี่สิบอ่านไม่ถูกเหมือนกันนะ skill ที่2นะครับผมโลคุเกนนะครับผม ability damage จะอยู่ที่ 1,200%นะครับผมเริ่มต้น 8,240,000นะครับ cooldown อยู่ที่ 18.5 วินาทีนะครับผมแล้วก็ ability ความแม่นยำนะครับจะอยู่ที่ 100%เลย cost ในการปล่อยจะอยู่ที่ 2,000 นะครับ ตัวละครตัวนี้จะปล่อยได้แค่เพียง 1 ตัวเท่านั้น sense cooldown อยู่ที่ 19.5 นะครับผมเลือดอยู่ที่ 8 ล้าน 8 ล้าน เลือด 8 ล้านครับทุกคน โอ้โหไม่เคยมีตัวละครไหนเลือดเริ่มต้นที่ 8 ล้านมาก่อนนะ ส่วนใหญ่หลักแสน แค่ล้านเดียวก็เวอร์แล้วนะ อันนี้ 8 ล้าน แม่งหูเลือดเยอะไปไหนครับ แล้วก็ Attack อยู่ที่ 633,000 นะครับ cooldown อยู่ที่ 1.5 วิ range อยู่ที่ 41.6 นะครับผม speed อยู่ที่ 5.7 นะครับ เรามาดู Extra Stat กันบ้างดีกว่านะครับผม โอกาส cri 45 cri damage 35 หลบหลีก 60 แล้วก็การ ability นะครับผม6การ ability 55 นะครับผม อันนี้มีการเลือก buff เป็น hyper มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่สิบขออนุญาตทำการ สวมใส่ ในเรื่องของตัว item คืนให้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยสวมใส่แล้วกันนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนเลยนะครับ เรามาดูในเรื่องของตัว passive กันก่อนเลยดีกว่าครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับ passive ที่1นะครับผม Predator Instant นะครับผมก็คือเขาจะเพิ่มขีดจำกัดนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับสามารถปลดปล่อยได้ทั้งหมด 1 ล้านเลยเหรอ โอ้โห ตัวละครตัวนี้เสกได้ล้านตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับแล้วก็ this unit นะครับผม damage ก็คือถ้าหากตัวละครตัวนี้นะครับผมโจมตีศัตรูตัวเดิมซ้ำๆนะครับจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 5% นะครับผมสามารถ stack สูงสุดได้ 300% ก็คล้ายๆกับ passive โยรุอิจิเลยครับมันคือ passive โยรุอิจิเลยนะ skill passive นี้นะครับผม แล้วก็หากตัวละครตัวนี้นะครับผมสร้าง damage นะครับตั้งแต่ 20 เมตรแรกนะครับภายในเวลา 30 วิตั้งแต่ปล่อยตัวละครนะครับเขาจะปลดล็อกนะครับผม skill ที่ชื่อว่า Awaken Mode นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นการตื่นนะเป็นการตื่นของผลไม้ปีศาจนะครับผมAwake Mode ทำอะไรได้นะครับเขาจะได้รับ Attack Speed บวก 20% นะครับอัตราการหลบหลีกบวก 35% แล้วก็ damage พื้นฐานนะครับผมบวกอีก 100% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเขาใช้ ability นะครับเขาจะทำการ mark นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว mark เนี่ยทำอะไรได้นะครับก็คือเขาจะทำการลบอัตราการหลบหลีกของศัตรูนะครับ 40% และจะทำให้ศัตรูโดน damage นะครับผมแรงขึ้น 15% จากทุกแหล่งเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครเราตัวละครเพื่อนหรือว่าตัวละครคนอื่นที่เข้ามาเล่นกับเราก็ตามนะครับผมอ่ะเรามาดู passive ที่ 2 ดีกว่านะครับผม Whatever it takes นะครับผม This unit will คือตัวละครตัวเนี้ยเขาจะทำการกินตัวละครฟรีเลนเข้าไปนะครับผมที่อยู่ในระยะนะยกเว้นตัวละครนะครับผมยูเบลนะครับผมซึ่งการกิน1ครั้งนะครับจะบวก damage 100%และสามารถ stack สูงสุดได้ 1,000% เพราะฉะนั้นมันจะต้องกินฟรีเลนทั้งหมด 10 ตัวนะครับผมอยู่ๆก็กินฟรีเลนเฉยเลยเป็น skill ที่แปลกใหม่นะค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวพี่สิบจะลองไปรีวิว test damage กันในไหนดีครับ ในห้อง test กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับและตอนนี้พี่สิบก็เข้ามาในสนามประลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามา test ตัวละครรุจิกันนะครับผมขออนุญาตทำการตั้งค่าเปิด เอฟเฟกอะไรนิดหน่อยนะครับทุกคน มา เราจะปล่อยรุจิก่อนเลยนะครับผมค่าปล่อยอยู่ที่ 2,000 นะครับผมนี่ ทุกคนability พี่สิบมองไม่เห็นรุจิแฮะดูดิ คือรุจิแม่งหัวเถิกชิบหายเลย <laughs> damage เขาจะเก็บเรื่อยๆครับเขาจะ stack เฮ้ยเดี๋ยว รุจิมันตีบอสที่เป็น infinity ตาย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยปกติบอสมันไม่มีมันเป็นอมตะนะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ขออนุญาตกด restart match นิดนึงนะครับ เดี๋ยว โกคูมันเป็นอมตะไม่ใช่เหรอ รุจิมันสอยโลกอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เคยมีตัวละครหนึ่งตัวครับที่ทำการสอยได้ก็คือ เป็นอะไรนะตัวละคร กิลกาเมสเดี๋ยวแล้วถ้าพี่ปล่อยตัวอื่นน่ะ ปล่อยตัวอื่นมันจะตีตายไหมอ่ะปล่อยทรงดิ ขออนุญาต test นิดนึงนะครับ ตรงก็ตีแตกเหรอ bug เหรอ แสดงว่าโหมดนี้เรามา test damage ไม่ได้แล้วเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู skill อะไรกันก่อนแล้วกันนะครับโอเคแสดงว่า โหมดมันน่าจะ bug ครับไม่เป็นไร มาเดี๋ยวพี่สิบขออนุญาตทำการ ให้ดูในเรื่องของตัว Effect Ability นะครับไม่รู้ทำอะไรได้นะไม่เห็นแสงเอฟเฟกเลยอ่ะ เราอัปเกรดรีวิวตัวละครกันก่อนแล้วกันนะครับผม อัปเกรดเลเวล1นะครับผมค่าอัปเกรดค่อนข้างถูกเลยครับ 3,500 ครับหลังจากอัปเกรดไปแล้ว อะไรวะ เลือดจาก8ล้าน ลดเหลือ500,000 damage เพิ่มไปเป็น 739,000 ครับแล้วก็ cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มไปเป็น52นะครับผมตัว speed อยู่ที่ 5.7 แต่เลือด8ล้านเหลือ500,000คืออะไรก้อน <laughs> งงกับเกมผมมันทำมาเพื่ออะไรวะ แล้วก็เราอัปเกรดเลเวลถัดมาเลยดีกว่านะครับผมเลเวลถัดมาค่าอัปเกรดอยู่ที่ 4,500 นะครับหลังจากอัปเกรดไปแล้วเลือดเพิ่มไปเป็น 676,000 damage ต้นนะครับผมเพิ่มไปเป็น 1,060,000 นะครับ cooldown เท่าเดิมแล้วก็ระยะ 62.4 นะครับผม speed เท่าเดิมนะครับ ตอนนี้ ability อยู่ที่9ล้าน6นะครับทุกคนพี่สิบอัพปุ๊บ ability เพิ่มไปเป็น13ล้านนะครับผมอัปเกรดเลเวล3นะครับผมหลังจากอัปเกรดไปแล้วนะครับ เลือดจะเพิ่มไปเป็น 902,000แล้วก็ damage เพิ่มไปเป็น2,110,000เลยอ่ะ cooldown เท่าเดิมแล้วก็ระยะเพิ่มไปเป็น 72.8 speed เท่าเดิมนะครับอัปเกรด 6,000 อ่ะ damage 27 ล้านว่ะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งอันนี้ยังไม่รวมกับ passive ที่เขาเก็บ stack นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว อัปเกรดเลเวล4นะครับผมจะได้ skill ใหม่ครับผมชื่อว่าโลคุเกนนะครับผมค่าอัปเกรด 7,000 หลังจากอัปเกรดไปแล้วเลือดเพิ่มไปเป็น 1,270,000 ครับ damage เพิ่มไปเป็น 3,170,000 ครับแล้วก็ตัว cooldown ลดเหลืออยู่ที่ 1.2 วิ ระยะเพิ่มไปเป็น 83.2 แล้วก็ speed เท่าเดิมนะครับ หลังจากอัปเกรดไปแล้วนะทุกคน damage จะเพิ่ม ability จะเพิ่มไปเป็น 41 ล้านนะแต่พี่สิบไม่เห็นในเรื่องของตัว เนี่ยตัว effect skill เขาอะขออนุญาตทำการ retry นะครับผมและเดี๋ยวเราอัปเกรดตัวละครใหม่นะ อ่ะอัปเกรดก่อนครับผม1 2 3 4อ่ะแล้วพี่สิบจะทำการปล่อยตัวละครนะครับ จะบอกว่าตัวละครนี้ไม่มี effect ability หรอ ไม่เห็น effect ability ครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าตัวละครมันยัง bug อยู่พี่สิบอาจจะแนะนำให้ไปเล่นในเรื่องของตัวกายภาพก็ได้ครับเพราะว่ากายภาพเขาตีค่อนข้างไวเลยครับตี0 วิอ่ะเอาง่ายๆเลย damage ก็หลักล้านเหมือนกันครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมที่สำคัญก็คือ เนี่ยครับ passive เขาจะเพิ่ม damage ครับแนะนำให้เล่นเป็นกายภาพเหมือนโยโรอิจิก็ได้ครับผมทุกคน เราอัปเกรดขั้นสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมอัปเกรดขั้นที่ 5 8,000 นะครับหลังจากอัปเกรดไปแล้วเลือดเพิ่มไปเป็น 1,690,000 damage เพิ่มไปเป็น 4,650,000 นะครับผมแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 0.9 วินะครับ ระยะเพิ่มไปเป็น 104 speed เท่าเดิมนะครับผม ability เพิ่มไปเป็น 60 ล้านนะครับซึ่งเขาสามารถเก็บ stack เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองครับ damage ตรงนี้ก็จะเพิ่มเรื่อยเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปรีวิวในโหมดประตู portal tier 10 กันดีกว่า โอเคครับแล้วตอนนี้พี่สิบก็เข้ามาในประตู portal tier 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของตัวละคร รุจิกันนะครับว่ามันเก่งแค่ไหนอะ น่าจะเป็น role model แน่เลย แสงมันเอ้ยเดี๋ยวมันเอ้ย <laughs> เดี๋ยวกลับมาก่อน เอ้ยกลับมาก่อน เดี๋ยว ต้องบินไปได้เฮ้ยกลับมาก่อนที่หาย เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ยโอ้โหประตูแตกอุ้ยขอโทษ ชิบหายแล้ว มีประตูเดียวด้วยพี่สิบขอโทษ โอเคครับทุกคนแล้วพี่สิบก็ไปฟาร์มประตู tier 10มาใหม่แล้วนะครับผมเมื่อกี้ตกใจครับโอ้โหอยู่ยีมอนบินขึ้นอวกาศสะดุ้งเลยแพ้เลยประตูหายเลยทุกคน โอเคครับมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าด่านนี้มันเก่งยังไงครับผมเนื่องจากว่าตัวละครแกปปี้นะครับมันไม่สามารถใช้ passive ในโหมดนี้ได้นะครับผมแล้วก็เกมก็ bug อะไรไม่รู้ดูดิ ดูดิ ขึ้นไปบนอวกาศอีกแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่สิบให้ดูนะครับทุกคนดูเลือดครับเลือดด่านนี้โอ้โห 80,000 ล้าน 80,000 ล้านครับแต่ว่าตัวละครอย่างแกปปี้อ่ะจริงๆมันจะเพิ่ม damage แบบ infinity ใช่ไหมแต่พอเอามาเล่นโหมดนี้เว้ย damage มันไม่เพิ่มครับพี่สิบก็เลยแนะนำให้ทุกคนไปฟาร์มหาตัวละครอย่าง Rob Lucci มาก่อนนะครับผมซึ่งทุกคนดู damage Rob Lucci ครับเห็นไหมเขาตีไวและที่สำคัญนะครับผม damage เขาสามารถเก็บ stack เพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆครับนี่ ตอนนี้ปัจจุบันนะครับผมตัวละคร Rob Lucci เลยกลายเป็นตัวละคร meta นะครับผมที่เอาไว้ใช้ในการลงฟาร์ม ประตู portal ของตัวฟรีเลนนั่นเองนะครับผมพี่สิบก็แนะนำให้ทุกคนไปสุ่มหาเอานะครับผมส่วนใครจะฟาร์มหา Rob Lucci ก็แนะนำให้ไปฟาร์มพวกประตูระดับล่างๆหน่อยครับผม6 7 8ที่มันจบไวๆครับก็ไปฟาร์มหาดอกไม้แล้วไปสุ่มกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจบแค่จริงๆแล้วอาจจะไม่เกิน1นาทีด้วยซ้ำถ้าหากพี่สิบอัพพวกตัวละครอื่นๆนะก็น่าจะจบไวกว่านี้ครับผมไม่งั้นเอาตัวละครอื่นมาเล่นนะจบ 5-6 นาทีเลยนะค่อนข้างนานครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเจ้าของ ID ด้วยที่ให้พี่สิบมายืมรีวิวตัวละครนะครับผมอย่าง Rob Lucci ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู